เกรซ กาญจน์เกล้านะครับเป็นพี่สาวที่คอยดูแลน้องสาวแกรนด์ กรณ์ภัสสรเป็นอย่างดีนะครับโดยเฉพาะเรื่องราวของหัวใจที่แกรนด์เนี่ยก็เพิ่งกลายเป็นสาวโสดเพราะว่าปิดฉากความรักกับอ้วนเด่นคุณไปนั่นเองครับวันนี้ครับเราได้มีโอกาสได้เจอกับคุณเกรซนะฮะก็เลยขออัปเดตหน่อยว่าตอนนี้เนี่ยน้องสาวสภาพจิตใจเป็นอย่างไรบ้างครับ
ตอนนี้แกรนก็โอเคนะคะ แล้วก็เรียกได้ว่ามันผ่านช่วงเวลาของการ sad มาแล้วแหละ แต่ว่าเขาก็อาจจะคงมีความผูกพันอะไรกันมันเป็นเรื่องปกติอะค่ะ เพราะว่าเขาก็คบกันมานานเนอะ อันนี้เราก็ดูอยู่ห่างๆ ไม่ไปจู้จี้จุกจิก คอยดูอยู่ห่างๆ แกรนเขาจะเป็นคนค่อนข้างเก็บความรู้สึกอะไรอย่างเงี้ย เราก็จะแบบ เข้าใจว่าเขารู้สึกอะไรยังไง แต่ว่าเราก็ไม่ไปถามไม่ไปแบบพูดก็แสดงความห่วงใยเฉยๆว่าโอเคไหมอะไรยังไงอย่างเงี้ยค่ะ
พอมันผ่านมาสักพักแล้วน้องก็สดใสขึ้น
ก็สดใสขึ้นแล้วก็ทำงานมากขึ้นอะไรมากขึ้นปกติค่ะ ใช่
ก็ให้กำลังใจกันไปอย่างนี้
ก็ให้กำลังใจกันไปสาวโสดสู้ๆยังไม่คิดจะมีใครก่อนตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยนางบอกว่าอยากอยู่คนเดียวไปก่อนสบายๆ
พี่เก สาวโสด
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะ ที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ